โุ้ยหมอคมนะห้ามดนนะแข่งเลยวันถ้ามันบ้าเอาขวางเราอี่เุนดูิงจไปใสมันนะใช่สีตา์โดนเลยผู้สไตา์ไม่ได้เห้ามดนนะแข่งโอ้ตตายจสตายดนเล้วเนะโอ้ยมัวัวัเนี่ยหงวัยวนี่เโดนมกับนะัันจับหัวตับหัวใจไต

ยข้าม ok ือนหี no ่ยือข้าม hmm. ่อซาาพอมือซาแล้วก็มีแตกเข้าไปได้ก่อนดึงได้ก่อนอาจจะเป็นข้ามันก็สั่มันน่ะให้พอด้วยนั่นะหมอะให้พอนีช่วยกันเอดกันเนี่ยไปดนน่นั่นำจจอยนี่ข้างมนี่ของดึงบอกไ้ข้างนี่ไ้่ะนี่น เียวมาเดียวเียวข้ามบุญ่ข้ามบุญอยู่ามาจุามาไอามาเขาปัดไอไอปัดนี่มหอมขำทีมันบางไงหนูอ๋ออาจามาไม่เอาจมาเดี๋ยวเราเอาจะหมดแล้วรอดฟ้องรอดงูมันโค้งอย่างนีเี่ยนเปี่ยนงอันนี้มันโค้งเราขันงูมันหอม